เฮ้ยท่านผู้ชมมีน้ำแล้ว น้ำมาแล้ว นี่ไงท่านผู้ชมน้ำมาแล้ว นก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  เนี่ย สองตัวเลย ตอนนี้แบบอากาศหนาวมากเลยนะครับผม นี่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 ดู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  เดี๋ยวผมจะวางไว้ตรงนี้นะครับ โอ้ย โอเค เอาเอาเอา เอา เอาไม่ติด ว้า ว้า ลองอีกสักอันดีกว่าเมื่อเมื่อกี้นี้มันไม่ขึ้นนะครับผมมัน มันยังติดอยู่นะครับมันติดกอหญ้านะครับผมเดี๋ยวเอาใหม่อีกครั้งนะครับทีนี้ ทีนี้ นี่เอาโล่งๆเลยทีนี้มา มาจุดด้วยกัน ว้าวว้าวว้าว เฮ้ยมันขึ้นแค่นี้เหรอวะเฮ้ย โอ้ ขึ้นไปไม่ถึงไหนเลยท่านผู้ชมอ่ะ โอ้ ไม่คุ้มไม่คุ้มไม่คุ้ม เอาไหมเอาไหมเอาไหม ว้าวไปแล้ว มา สูงสูงมันมัน เอา ขึ้นสูงสูงเด้อ โอ้สูงจริงครับตรงนี้ตกนู่นเลย <laughs> เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมเดินบุกป่าฝ่าดงเข้าไปยังป่าตรงนี้นะครับ มันจะมีน้ำบ่อนะครับผม มันจะเป็นน้ำที่ซึมออกมาจากใต้ดินนะครับ นี่ไงผู้ชมดูจากดินก็รู้นะครับเนี่ย ตรงที่มันมีน้ำเนี่ยครับเนี่ยดินมันจะเป็นอย่างนี้ครับเนี่ยเห็นไหม เนี่ยขุดดูมันรู้เลยครับมันมีน้ำอยู่ใต้ดินแน่ดินอย่างนี้นะครับ ตรงที่ผมเลือกไว้ก็น่าจะตรงนี้ครับเนี่ย เฮ้ยข้างหน้าเป็นเรดาร์ท่านผู้ชม นี่ไงท่านผู้ชม อันนี้ก็มีน้ำเหมือนกันนี่ครับดูดิ อันนี้เป็น รอยที่น้ำมันแห้งนะครับ เห็นไหมแต่ตรงนี้เป็นหินนะครับไม่สามารถขุดได้มันซึมมาจากตรงนู้นนะครับ ไป เจ้าของเขาไม่มาเอาวะนกนี่ฮะ ท่านผู้ชม ดูดิ อ่ะสองตัวเลย ยังดิ้นอยู่เลยครับ เจ้าของเขาไปไหนเนี่ย นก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  เนี่ย สองตัวเลย นกเขานะครับ นกเขาเนี่ยมันจะอยู่ตามป่าโคกนะครับเนี่ยป่าโคกก็จะเป็นอย่างนี้ครับเนี่ยป่า ป่าโคกนี่เป็นป่าภาคอีสานนะครับผมที่ อุดมไปด้วย สัตว์ป่านะครับ แล้วก็ เห็ดนะครับเยอะมาก เฮ้ยท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะขุดตรงนี้นะครับ เนี่ยตรงนี้น่าจะเหมาะเลยใกล้เรดาร์นะครับนี่ นี่ดินดินดินมันอันนั้นมัน นี่ดินมัน เหลวมากเลยนะครับเดี๋ยวผมจะทำการขุดตรงนี้นะครับ อาจจะขุดทิ้งไว้นะครับสักคืนหนึ่งนะครับพรุ่งนี้เช้าค่อยมาดูนะครับ น้ำมันจะใสแค่ไหน เขาเรียกว่าน้ำคำนะครับเนี่ยอย่างนี้เพราะว่ามันเป็น แดงๆเหลืองๆเนี่ยครับ แล้วรสชาติของน้ำก็จะ เปรี้ยวๆส้มนะครับส้มๆนะครับ ใช่ เฮ้ยท่านผู้ชมมีน้ำแล้ว น้ำมาแล้ว ผมจะทำเป็นบ่อเล็กๆนะครับ เอาไว้เฉพาะแบบไว้กินนะครับ เอาไว้กินนะครับไว้ล้างหน้านะครับ มันจะไม่ขุดใหญ่นะครับ น้ำมาแล้ว ท่านผู้ชมนี่ไงน้ำน้ำมาแล้ว นี่ไงท่านผู้ชมน้ำมาแล้ว เห็นไหม เดี๋ยวเรามารอดูพรุ่งนี้นะครับ ลักษณะบ่อของผมนะครับเนี่ยจะทำเป็นอย่างนี้นะครับแล้วก็มีตรงนี้นะครับเอาไว้ระบายน้ำนะครับเวลาน้ำมันเต็มมันก็จะไหลมาทางนี้นะครับ เนี่ย นะครับ ไปเดี๋ยวเรารอดูพรุ่งนี้กันนะครับ เจอกันครับตอนเย็น ตอนนี้แบบน้ำเริ่มแบบไหลแรงมากเลยดูดิมันเริ่ม ซึมมาเรื่อยๆเลยนะครับเนี่ยมันเร็วมากเลย เร็วมาก สวัสดีครับผมขอต้อนรับสู่ตอนเย็นนะครับ ตอนนี้แบบอากาศหนาวมากเลยนะครับผม ตอนนี้เป็นใกล้จะสองทุ่มแล้วมั้งนะครับ แบบ อากาศเย็นมากเลยนะครับ โชคดีที่มีกองไฟนะครับผม ค่ำคืนนี้คงสนุกนะครับ ป่ะผมว่าผมจะพาทุกคนไป กรอกน้ำนะครับผม เพื่อเพื่อที่จะเอามาดื่มนะครับ แล้วก็เอามา ต้มมาม่านะครับผม พอดีผมพกมาม่ามาด้วยนะครับ ผมจะพาทุกคนไป กรอกน้ำที่บ่อที่ผมขุดไว้นั่นแหละครับผมที่ผมขุดลงไปน่ะนะครับคือแบบน้ำมันซึมขึ้นมาเร็วมากเลยนะครับผมไปท่านผู้ชมไม่รอช้านะครับไปเดี๋ยวเราไป กรอกน้ำกันดีกว่านะครับเดี๋ยวมันจะดึกนะครับ ไป โอ้นี่ไงท่านผู้ชม เฮ้ย มันยังไม่ใสเท่าไหร่ท่านผู้ชมคือมันกำลังขึ้นน่ะดูดิ มันไม่เป็นไปตามที่ผมวางแผนไว้นี่ ต้องรอถึงเช้านะครับผม ดูดิ แต่ก็ต้มมาม่าได้นะครับผม เดี๋ยวผมจะเอาไปต้มมาม่านะครับ ไม่ใสเท่าไหร่นะครับผม แต่ถ้าเราเอาไปต้มมันก็จะฆ่าเชื้อได้ดีนะครับ แต่มันก็กินได้เหมือนกันนะครับ ตักฟองมันทิ้งก่อน ต้องการแค่นิดเดียวนะครับเพื่อที่จะเอาไปต้มมาม่า น่าจะพอแล้วล่ะนะครับ คงกินไม่ กินสดๆไม่ได้แน่นะครับผมต้องเอาไปต้มก่อนนะครับ ต้องรอพรุ่งนี้เช้านะครับผมพรุ่งนี้เช้าน่าจะเต็มนะครับ ทุกคนเห็นแสงไฟนั้นไหมนี่อันนี้มันเป็นที่พักของผมเอง ฮ่าฮ่า เราจะนั่งแคมปิ้งคนเดียวก็ได้วันนี้ มาท่านผู้ชม ได้น้ำมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมจะแกะมาม่านะครับผมยัดลงไปในนี้เลยนะครับ ทิ้งใส่ไฟเลยนะครับ น้ำมันยังไม่ใสเท่าไหร่นะครับผมต้องรอพรุ่งนี้เช้านะครับ แล้วก็เอาน้ำลงเลยนะครับ ใส่ไฟเลย รอแป๊บหนึ่งครับผม เดี๋ยวมันก็สุกนะครับ เดี๋ยวหาใบไม้มาจับก่อน ตอนนี้มันเดือดแล้ว เดี๋ยวผมจะทำเป็นตะเกียบนะครับ ไม้พวกนี้ อาหารเย็นเราวันนี้คือ <laughs> มาม่านะครับ ร้อนแล้ว น่ากิน น่ากิน อุดมไปด้วยทราย <laughs> ทู ตะเกียบผมล่ะ ยังไง มัน โอ้ยผมลวก ผมลวกเส้นจนแบบมัน อันนั้นเลย ชมดูดิ นี่นะครับ ว้าว น่ากินจังเลย <laughs> ตอนนี้มันยังร้อนอยู่ รอสักแป๊บนะครับ อืม เออ การที่เราลวก การที่ใช้ การที่เราใช้น้ำร้อนๆนะครับ ลวกเส้นมาม่าเนี่ย มันจะ นุ่มดีกว่ากันนะครับ เนี่ยดูดิ อืม อืม โอ้โห อร่อยว่ะ อืม อะไรที่เราทำแล้วมีความสุขก็ทำไปเถอะครับ อืม เดี๋ยวก็ตายแล้วนะครับเนาะ อีกไม่นานก็จะตายเหมือนเดิมอะ เพราะฉะนั้น ทำอะไรแล้วมีความสุขก็ทำไปเถอะครับ อืม อร่อย อืม เดี๋ยวผมชิมน้ำก่อน มูเสียดายว่ะ อืม ทำไมเรากินอยู่บ้านทำไมมันไม่อร่อยวะ อืม กินอยู่นี่แล้วมันอร่อย สงสัยมันจะได้บรรยากาศนะครับ นะท่านผู้ชม อ่า นี่โคตรโคตรได้ฟิลเลยครับ แบบอากาศหนาวๆอย่างนี้นั่งแบบ ผิงกองไฟนะครับ โคตรสุดยอดเลยนะครับ ผมชอบอย่างนี้นะครับผม ผมชอบมานั่งแบบ ในป่าคนเดียวอะไรประมาณนี้ นั่งผิงไฟ ชมบรรยากาศ มันได้ ฟิลดีครับ ทางขึ้นนะครับ ต้องเหยียบไม้ขึ้น ปึ๊บ ปึ๊บ ว้าว นี่เป็นผ้าห่มผม ฮ่า ดูดิ มัน มันได้ มันได้บรรยากาศมากนอนอย่างเงี้ย ดูทางนี้ก็เปิดโล่งชมวิวป่าอะไรประมาณนั้น ต้นไม้ เอ้ย โคตรสุดยอดเลยคืนนี้นะครับ ไปท่านผู้ชม งั้น ไว้เจอกันพรุ่งนี้นะครับผมตอนเช้าเดี๋ยวเราไปดูบ่อน้ำกันนะครับ ว่ามันจะใสแค่ไหนนะครับ หรือน้ำจะเยอะแค่ไหนนะครับ ฝันดีนะครับผม บ๊ายบายครับ สวัสดีครับผม สวัสดีตอนเช้านะครับผม ทุกคนดูสิ คือมันสวยมากเลยทุกคนดูดิ เออเนี่ย มันโคตรได้บรรยากาศเลยนะครับเนี่ย แสงแดดอ่อนๆนะครับผม ตอนนี้เป็นเวลาเจ็ดโมงแล้วนะครับผม ดูดิ ดูรอบๆนะครับ <laughs> ทีนี้ผมก็จะพาทุกคนไปดูบ่อน้ำของผมนะครับ ที่ผมขุดไว้เมื่อวานนี้นะครับผม มาดูว่าวันนี้มันจะใสหรือเปล่านะครับผม อืม แล้วก็จะไปกินไปดื่มน้ำ แล้วก็จะเอามาดื่มดูนะครับ ว่ารสชาติมันจะเป็นยังไงจะอร่อยไหมนะครับ บรรยากาศเมื่อคืนก็ไม่หนาวเท่าไหร่นะครับผม ก็อากาศพอดีพอดีนะครับ สบายๆนะครับ เป็นช่วงต้นลมหนาวนะครับ กำลังเริ่มนะครับ ไปคุณผู้ชมไปดูบ่อน้ำกัน ก็ไปด้วยกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาอันหม้อผมไปล้างด้วย แสงแดดอ่อนโยน โทนฟ้าสีขาว ดูนี่สิ <laughs> ไป ตอนนี้ผมพาท่านผู้ชมมาบุกป่าฝ่าดงนะครับ เออ อยู่ในป่านี่มันตอนเช้านี่มันโคตรดีเลยนะครับเนาะ อืม มันเหมือนทะลุไปอีกโลกหนึ่ง แตกต่างกันมากเลย กับในเมือง มันโล่งไปหมดเลยนะครับ หายใจสะดวกมาก โอ้ เฮ้ย มันยังไม่เท่าไหร่นะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวผมจะทำความสะอาดมันซะก่อน ดูดิ มัน มันไม่เท่าไหร่อ่ะ เดี๋ยวผมจะตักฟองออกแล้วก็สามารถกินได้เลย ครับ เนี่ย ถ้าเราตักฟองออกค่อยๆทำมันก็จะใสนะครับ มันจะใสได้แค่นี้แหละครับผม มันเป็นน้ำ อันนี้นะครับ ผมจะตักฟองมันออกก่อนนะครับ โอเค ไปท่านผู้ชม เดี๋ยวเรากลับที่พักกันดีกว่านะครับ โอ้ นั่นไงท่านผู้ชมที่พักผมก็จะอยู่ตรงนั้นนะครับ นี่ก็เราก็จะจากกันแล้วนะครับผม อืม โอเค ไปท่านผู้ชม ใครชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับผมทางช่อง ผู้ไทยกะซะนะครับผม เป็นยังไงก็ เจอกันใหม่นะครับผมคลิปหน้าคลิปต่อไปนะครับผม นะครับ ยังไงก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผม บ๊ายบายครับ